สวัสดีนะคะมาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้กินอาหารเช้าด้วยกัน อันนี้เพื่อนเยอะแยะเลยอันดาบอกดู มาแย่งน้องอันดากิน ช่วงเช้าก็จะกินหมดเลยนะคะ กินทั้งเปลือก <laughs> โอ้ยเพื่อนเยอะมาก ดู หวงไก่นะคะ อันดาหวงไก่ด้วยมีการแก๊บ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 ด้วยนะคะ ตอนนี้ ถ้าวางกล้วยให้กินอย่างนี้นะคะ น้องไก่ก็จะมาแย่งด้วย วันนี้เพื่อนเยอะมากๆเลย ลุง
Hello.
นี่มาดูอันดานะคะ กินกล้วยแบบปอกเปลือกนะคะแม่ขา นี่ ดูอันดานะคะ วันนี้มีงาดำด้วยนะคะ ช้างดำงาดำ มีการปอกเปลือกด้วยนะคะ วันนี้ มาดูการกินกล้วยของน้องอันดานะคะ ไม่กินเปลือก ความสามารถเฉพาะตัวนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบ <laughs> ดูปอกเปลือกนะคะ คุณแม่ วันนี้งาก็ดำนะคะ วันนี้ ให้กินยาล้างสารพิษเป็นฐานนะคะ เล่นหมดเลย ฉลาดมาก ดูน้องปอกเปลือกค่ะ คุณแม่ค่ะดู ในชาชามาโชว์เปลือกกล้วยหน่อย เร็วๆชาชามาดูหน่อยมีเปลือกไหมคะดู
ค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ น้องอันดามัน
เอาเก็บ
น่าฉลาดมากเลยเก็บตะกร้ามาก่อนลูกเก็บตะกร้ามาก่อน
ตะกร้า
เก็บม้วย เก็บให้แม่ต้อยก่อน เก็บดีๆ อ่ะรับด้วย
ชาชา
เก็บมา เก็บ เก็บให้คุณแม่ก่อน
ค่ะ
ค่ะ ไหนดูสิ เก็บมา เก็บเปลือกมาก่อน
เก็บเปลือกก่อน เก็บกล้วยด้วย
เก็บมา เก็บมา เก็บดีๆ เก็บ เก็บมาสิ ไหน ไหนดูสิ
ให้ชาชา
หมดไหม ว้าว นี่นะคะ เห็นไหมคะ น้องปอกเองนะคะ
โอเค ไม่มีนะคะ ไม่มี อันดาปอกเปลือกเองนะคะ อย่าลืม
เก็บมาอีก เก็บมาอีกลูก เก็บม้วยนะ เก็บม้วย เก็บมา เก็บดีๆ เก็บมา เออ มา
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามัน
ไม่ชอบกินเปลือกตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้
เก็บมาอีก
สวัสดีนะคะ สวัสดีก่อน ชาชา ชาชา สวัสดีก่อน
ลูก ครับดีๆ บนสูง ครับดีๆ ครับก่อน บนสูง
ไม่สนใจโอเค
ครับก่อน สวัสดีค่ะ